สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องครับวันนี้พอเบายงและก็สาวลั่นนะครับวันนี้เราจะพามาหาเห็ดกันต่อ หมายเดิมครับวัดป่าโนนทองนะครับบ้านหนองแป้นตำบลหองคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปพอแล้วก็ไปลุ้นกันเลยครับ
มาเก็บเห็ดในสาวลันเลยค่ะ ไป
ไป
มวนมวนโอ้โหนี้เลยว่ะ เนี่ยเป็นไง
เห็ดขาวดินครับ
ปลวกดินเพียงด้วย
เป็นดอกเที่ยวขอรอ เห็ดเปลืองเหลืองดอกแรกของเราครับมื้อนี้ ดอกงามเลย
โอ้สองดอก
นะครับ เห็ดบดดินครับ ครับของสองดอก นี่เป็นไงบอก
เผาหมดเลย เอ้ยเผาหมดเลย อืม
ขามันไหนบ่ เหลืองเหลืองดอกนึงครับ
งู
ดอกแห้งๆครับ โอ้ย อยากมา
อืม
เหลืองครับ
อืม
ดอกใหญ่ๆเลยครับ
ไข่เห็ดระโงก
เออ
ใหญ่ค่ะ ดอกสิบ่อันนี้ซั่นติเนาะ
ตั้งกับปั่นเลย
อืม
เหนียวด้วย
สองดอก
ฝนบ้านผมครับ
สงสัยเมื่อวานกำลังจุ่มๆเลย
อืม งามเลย ขาวครับ นี่ครับ พ่อจะหักนะครับ ใส่มาเลย เป็นแบบนี้นะ
เงินคือบ่มี
มันมีปลา
มันมองสิออกเลย โอ้
หมู่บ้านกับขามากก็ยังไม่เห็นเนาะ
อืม
แอบอยู่ตรงไหนพวกนี้ครับ ถึง
ไม่เป็น
ครับไข่เห็ดระโงกเขาครับฝนตกถือมากะ สีขาวโพลนอยู่มากสิ
ออกไปเรื่อยๆกันนี่
แม่น เดี๋ยวโซ่ไปได้ใส่ละ ครับเป็นขาวครับแต่เป็นไม่ต้องเดี๋ยวเอาพี่น้องเบิ่งนะ ว้าว ดอกงามแม่ง
ตรงนี้จ้ะโอ้
เห็ดเผิ่งตีนเต่าครับแล้วเห็ดผึ้งเตี้ยครับ ครับอีกสองดอก เอาไปหมุนเลยหมุนเลย
อื้อหือ
ขาวดอกนึงครับ
โอ้ แล้วหนึ่งเท่านะ
ลืมบ้านตามเวลาแล้วเนาะ
แม่น
นี่เห็ดผึ้งดำนะครับ
มีรสชาติแซ่บๆเนาะ แซ่บเหมือนกันกับเห็ดผึ้ง
อืม ละโงก
มะงูขาว เห็ดผึ้ง
เป็นขาวนะ
โอ้งามแฮะ
ดอกงามนี่คือเห็ดอันนั้นเนาะเห็ดผึ้งกระจ้อมันเท่าเนาะขามัน
แม่นแต่มันดอกใหญ่นะ
ว่านี่ตุ้มพอดีนะ มันอยากจะบ้านนะครับพี่น้อง
มามาเก็บเห็ดละโงกขาวน้ำกันนี่ อื้อ
ต่อเลยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เห็ดเบื่อเลยครับเห็ดละง่าครับ นี่เป็นหมูเลยครับนี่
นี่เห็ดละโงกเหลืองนี่มาเอาดอกนี้ดีกว่า
เห็ดละโงกเหลืองดอกนึงครับ เมื่อกี้เห็ดละง่าเป็นหมูครับอันนี้เห็ดละโงกเป็นหมู เห็ดละโงกเหลืองครับ ดอกงามอยู่
ฝนมันตก
เพราะว่านี่กำลังจุ่มเนาะ
อืมฝนมันตกใส่ซื้อนะ
งามครับ
มามาค่ะ
ครับนี่คือเห็ดละโงกแดงนะครับ
มาเก็บน้ำกันเห็ดละโงกแดงงามงามแหม่ เนาะ ทางเฮาคือสิบ่มีเนาะ
อีกดอกนึงครับงามๆเลย
ทางเฮามีบ่
ออกอยู่เป็นแป้นเลยเนาะหม้องนี้ ชาวบ้านเต็มป่าเลยครับนั่นคือเห็ดตรงฝนนะครับ สองดอก
งามหักเนาะ
แม่น
โอ้กำลัง
นี่คือดอกดอกน้อยมันนะจุ่มมัน
อืมจุ่มหลายนะแซ่บ
ดอกจังสี่ก็จักซาวดอกก็เต็มตาแล้วนี่ เห็ดตรงฝนนี่รสชาติคล้ายๆกับเห็ด ขอนครับแต่แซ่บกว่าเนื้อหลายกว่าเนื้อนุ่มนะครับ นี่เป็นพระลานหินนะครับ ตลาดขอเห็ดงามๆเลย เห็ดก็จะออกอยู่ทางท่าน้ำมาสิครับ จุ่มดอกนึงครับ จะหาไปด้านหน้าครับ เป็นมา งามขาวอยู่ครับ เห็ดผึ้งขาวครับ โอเค ดอกนึงครับ ออกเป็นโมเหมือนจุ่ม
แม่น สามดอก
ครับเห็ดผึ้งแดงครับ ว้าว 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 อะไรดอกอยู่
โอ้สามสี่ห้าดอก
โอ้ เต็มไม้เต็มมือเลยครับเก็บเห็ดมื้อนี้ ช่วงเช้าออกนี่แหละครับ เห็ดผึ้งเตี้ยครับหรือว่าเห็ดผึ้งตีนเต่านะครับทางที่เพิ่นเอิ้นกัน
งามแฮง
เดี๋ยวช้าๆช้าๆที่เราไปเนาะ ที่ภาษาที่เดียวนะ
เออ
อย่างอย่างมันหลายอย่าง
หก
เห็ดผึ้งตีนเต่าดอกนึงครับ ครับในรอบครึ่งชั่วโมงครับ ถามนะครับ ครับนี่คือเห็ดติ่นนะครับ หรือว่าเห็ดดิกสีดำ
อ่อน
ครับเห็ดครับ เอานะ
อืม
เห็ดระโงกเหลืองครับสองดอก
สองดอกเลยค่ะ
ดอกงามอยู่เด้อ มีไข่พร้อมดอกนึงครับ เห็ดขี้เถ้าดอกนึงครับ ดอกแรกของปีครับอยู่พี่ครับ
ลองสิเนาะ
ละโงกเหลืองสองดอกครับ
ละโงกเหลืองสองดอกค่ะ งามเนาะ
ดอกตุ้มครับ ครับมีเห็ดผึ้งเหลืองดอกนึงครับ
อุ้ยงามงามเนาะ
ดอกงามอยู่เด้อ
งามเนาะกำลังใหญ่มันบ่มีบ้านเลยมันขึ้นเรื่อยๆบ่
เห็ดตรงฝนดอกนึงครับ กับนี้เห็ดผึ่งเหลืองแล้วครับ
ดอกงามงามเนาะป๊า
ว้าวดอกงามแห้ง นี่ดอกงามๆเลยครับ ครับ ดอกตุ้มหน่อยห้าเบ้านะครับเก็บไว้
ปิดไว้มื้ออื่นมาเบิ่งใหม่
แอบอยู่ใน ก้อนหยางสีเด่นบ่ครับแนมหยากครับเพราะว่าสีมันคือใบใหม่ ในหมู่หนึ่งกับดอกงามๆกับส่วนขาออกนะครับเห็ดผึ่งเหลือง ครับอันนี้
ดอกหนึ่ง งามงาม
มีไข่พร้อมดอกนึงครับ ครับ อันนี้เห็ดข้าวจีครับเห็นบ่ดอกตุ้มๆนะครับ ครับอันนั้นเห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับดอกนึงครับ ครับดอกนึงครับอยู่ในเงาใหม่จังซั่นครับ เห็ดขาวดินดอกนึงครับ ด้านหน้าครับเป็น เลิงนะครับ ฝนตั้งเข้ามาเลยครับ ครับ เป็นไงพี่น้องมอได้บ้างครับมื้อนี้ผมก็สลันผ้าหาเห็ดนะครับไปตั้งแต่เช้าๆเนาะมื้อนี้เนาะ แต่เต็มกระตาคือเก่าครับหมาเนี่ยครับเบิ่งกี่ล่ะเห็ดร่วมนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ไปใกล้กว่าทุกมื้อนะครับ
ปื้ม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 
ย่างหาย่างกีฬาขาลาก <laughs> เห็ดก็เริ่มซ่าแน่แหละครับชาวบ้านที่เขามาหาก็บ่ใครได้นะครับเนาะ คะแนนแต่ผมกับสลันนี่นะครับหมานอยู่ <laughs> ไปหาเก็บแต่มองเคยเก็บบ่ทันดอก <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้มันมากเรื่องสักไลกดแชร์กดติดตามช่องลาซอนผมเป็นกำลังใจให้ผมกับสาลันน้ำเนยด้วยครับเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มันเหมือนเดิม
พี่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 ดอกกระยายนี่
เทออก สู้แต่ดอกเดียวกันปุ่นเนาะ
โอ้ยบ่ได้เก็บในเขาเนาะมีแต่สาวลันใช้เดียวผู้เดียวบักด้วนครับหรือว่าหน่วยลำด้วนนะครับ สามารถกินได้ครับหวยหวานหวาน
หุ่นดีทั้งเทิงเต้
เริ่มปอก
เขาเอิ้นหยังยาย
ย่างลูกเพิง
หยังคือ
ย่างลูกเพิง
แซ่บแซ่บกำลังฮิตเลย
อืม
ครับนี่คือลูกผึ่งหรือว่าร่างผึ่งนะครับ
เมนูกำลังฮิตในการย่างเนาะยาย
ครับ นี่คือผึ่ง
พึ่งพึ่งขมุมขมุมกีทาขมุมขเมนกีทาขมุม
ครับ เอาเป็นหนึ่งนะครับ จะเป็นหนึ่งสีส่วนตัวนี้เป็นผึ่งเดียวไว้อย่างนะครับทาเกลือเอ้ยที่เขาคิดขายกันนี่
นี่ ผึ่งย่าง แมนอืม
ได้ไหมรสชาติ
โอ้ยแสบแม่งขนาด
ว้าวเป็นได้กินได้
หายใจเลยเด้อท่าคอย
ครับก็เขาวันนอกครับก็เขาร่วมๆนะครับ โอ้แกงเห็ดเพาะ
อ่ะ
<laughs> มามา
อืมนั่นเด้อไผเห็นน่ะมากินนำกัน ไผเห็นบ่อยากนำโอ้ย
ตำส้ม แซ่บๆค่ะ
หืม
เก็บเห็ดละโงกขาวร้านนั่นหนวดงอก
แต่บ้าทุ่งมือทุ่งมือหลายเด้อสิสู้ แค่น้ำหาบ้าร่วงไว้ใส่นอ
ยังแกะมาถึงเนาะ
อืมไม่ต้องว่าถึงวันยำคือหยัง
นี่เห็ดเพาะวะ